ต่อคู่ที่สองนะครับผมวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแมนยูเจอกับนิวคาสเซิลนะครับแมนยูทีมอันดับสามนะครับนิวคาสเซิลทีมอันดับสิบเจ็ดนะครับ ผลงานไม่ดีเท่าไหร่ครับนิวคาสเซิลนะครับผม head to head นะครับแมนยูชนะนิวคาสเซิล สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลแพ้แมนยู หนึ่งสี่ นะครับผมแมนยูชนะนิวคาสเซิล สี่หนึ่ง นะครับผมนิวคาสเซิลแพ้แมนยู ศูนย์สอง นะครับผม ฟอร์มนัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเอ่อแมนยูครับชนะวูฟมา หนึ่งศูนย์ นะครับแบบหืดจับเลยนะครับผมเสมอเซาท์แฮมป์ตันมา หนึ่งหนึ่ง ครับเกมเยือนชนะลีดมา ห้าหนึ่ง ในบ้านนะครับผมชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ นะครับในบ้าน เสมอเบรนท์ฟอร์ด สองสอง นะครับมาดูสถิติครับ นิวคาสเซิลนะครับผมเสมอเซาท์แฮมป์ตัน สองสอง แบบสุดมันเลยนะครับ เล่นในบ้านเสมอเบอร์ลี่ ศูนย์ศูนย์ ครับในออกไปเยือนนะครับผมแพ้วิลล่า ศูนย์สอง ครับเกมเยือนแพ้เวสต์แฮม สองสี่ ครับในบ้านแล้วก็ชนะนอริช สามศูนย์ ครับอุ่นเครื่อง มาดูแมนยูครับโซชาครับโอ้โหไปนี้ช็อปแหลกได้งบเยอะเหลือเกินนะครับ ก็ยังไงก็ต้องพึ่งพอป็อกบานะครับผมตรงกลางเมสันกรีนวูดนะครับแนวรุกที่จัดจ้านดีเหลือเกินนะครับผมแล้วก็ตัวสำรองก็น่าจะมีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ จัดทัพครับ สี่สองสามหนึ่ง ครับผมเดบิดเดกาครับหมูเหนียวเหลือเกินครับซีซั่นนี้แบ็คขวาครับวานบิสซาก้าครับลาวานครับแม็กไวครับด้านซ้ายใช้ลูกชอ ตรงกลางครับวันเดเบกก็น่าจะได้โอกาสนะครับผมมีมาติสครับ แล้วก็พอป็อกบานะครับผมด้านขวาครับ เอ่อเมสันกรีนวูดนะครับผมบูโน่เฟอร์นันเดสครับแล้วก็ศูนย์หน้าแน่นอนนะครับผม เอ่อน่าจะประเดิมเกมเลยเฮียเก้าคิดว่าน่าได้ลงเลยเอาลงเลยเข็นลงครับคริสเตียโนโรนัลโด นะครับผมมาดูในส่วนของหน้าสตีฟบูธครับนิวคาสเซิล นะครับผมก็เอ่อมีอิซักไฮเดนนะครับตรงกองกลางตัวปั้นเกมครับตัวเก่ากลับมานะครับผมก็ส่วนอื่นครับก็ฟิตเปรี้ยนะครับจะทับสามห้าสองนะครับผม ก็พวกเขามีวินเฟรดวูดแมนครับลูกสาวประตูครับผม เฟเดริโกเฟอร์นันเดสครับจามาลา ลาเซสนะครับผมฟาเบียนซานะครับจาคอมเมอร์ฟี่เอ่อโจวิลล็อกนะครับผมแล้วก็มีอิซักไฮเดนครับอย่างที่บอกไว้ชอนลองสตาฟครับแมตต์ลิชี่ โจเอลิงตันครับผมแล้วก็เอ่อ แซงแม็กซิแมงนะครับตัว playmaker ก็ชอบวันนี้ โต้กลับก็จีจ้าคมทั้งคู่เลยนะครับสำหรับแมนยูอย่างนี้หนึ่งสอง หนึ่งสองถึงบ้านหน้าบ้านปากประตูตลอด ก็ตามบอลต่อไปครับวันนี้ชื่นชอบแมนยูครับนะครับไม่สวนครับ